สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บลิ๊งค์ทั่วโลกฮือฮาส่องแฟชั่นสุดจี๊ดจากลิซ่า ราคาอลังสมเป็นไอดอลระดับโลก ลิซ่า Blackpink หรือลลิษา มโนบาลหยิบจับทำอะไรก็เป็นกระแสเป็นที่จับตามองของแฟนคลับทั่วโลก ไม่แปลกใจที่หลากหลายแบรนด์ดังระดับโลก พร้อมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อที่จะได้ร่วมงานกับเธอสักครั้ง ซึ่งปัจจุบันลิซ่านั่งแท่น Global Brand Ambassador ให้กับแบรนด์ดังระดับโลก Celine นั่นทำให้ล่าสุดลิซ่าปรากฏตัวหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งที่นิวยอร์กในลุคสุดจี๊ดห่ม Celine ทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า แต่ที่แฟนๆฮือฮาและได้รับความนิยม คือชุดโค้ทสีชมพู faux fur coat สีสันสะดุดตาจาก Celine ซึ่งมีราคาสูงถึง 3,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 100,000 บาทนั่นเอง เรียกได้ว่าสมเป็น Blackpink ตัวจริงเสียงจริง จัดสีชมพูเลิศๆกันไปเลยครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews 24 TV ขอบคุณครับ